สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่โลตัสกับผมปากช่องครับพบกับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel คลิปนี้เราก็พาครอบครัวมาเที่ยวครับผมนานๆทีนะวันหยุด วันหยุดจะได้พาครอบครัวมาเที่ยวครับ มารับชมกันเลยครับ นานๆทีจะได้มาครับท่านผู้ชม ไหนเขาหน่อยนะ ดูคนหนึ่งก่อนดูของก่อน เดี๋ยวเราไปดูของใช้ก่อน นี่เป็นโซนเสื้อครับ
มีเสื้อผ้าขาดำเต็มเลย
โซนเสื้อฝั่งนี้ก็ของใช้ครับ น้ำมันพืชกาแฟ มีข้าวเลยครับผมหลากหลายเลย นี่ก็เป็นชุดเสื้อเด็กครับ เสื้อผ้าเด็กอ่อน
น่ารัก
ไปเดี๋ยวไปดูรองเท้าครับ ดูรองเท้ามีแต่งามๆ ตรงนี้เป็นโซนรองเท้าครับผมรองเท้าผ้าใบรองเท้านักเรียนครับ ไป ฝั่งนี้ก็จักรยานครับผม ครับจักรยานราคา เริ่มต้นก็ 2,000 ขึ้นครับ จักรยานสวยๆเลย มีเกียร์ด้วย ฝั่งนี้ก็ทั้งลูกบอล ทั้งแบต โอ้เยอะมากเลยครับ นานๆที่เราจะมาเนาะฝั่งนี้ก็เป็นเต็นท์ครับผมทั้งเต็นท์ทั้งโต๊ะครับ สวยดิ เก้าอี้นั่งเดี๋ยวได้พีชที่มันนั่ง
เก้าอี้แคมป์
199ไปฝั่งนู้น
เออน่ารักดี
1,900
นี่ก็สองคน
ไป นี่เด้ ใส่ของ
เออใส่เสื้อผ้า
549 บาท ดูพัดลมครับ โอ้ 479
ถูกกว่าตัว ถูกอ่ะ ของจี๊บ
ไป เดี๋ยวมาดูของใช้ก่อนครับ โอ้มีหลายอย่างมากครับผม300ไปก่อนเลย กลับยัง กลับยัง ไปอ้อมนู่นอ้อมนู่นอ้อมนู่นไป
นี่นะ
ครับผม ครับจอใหญ่
เออจำผมไม่ได้เลยอ่ะเคยเยอะ
สวยนะ นานๆทีครับเราจะได้มาเที่ยวกันผม วันนี้ก็เป็นครีมพวก ของใช้ครับเยอะแยะเลย ไป
ถูกใหญ่ถูกอ่ะ เนี่ยถูกใหญ่ละ39นี่
39
ฮะ
แล้ว
เดี๋ยวคุณเอาเข้ามาเอา
ไปเดินไปเดินไปกินไอติมเหรอ
พอกินไอติมอ่ะ50 บาท
ไป
ยังไม่ทำพ่อกีนะ
เดินไปเดินไป ไปเดี๋ยวเราจะกลับแล้วครับผม เดินปวดขาแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับแล้วครับผม ไปโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ channel ครับผมตอนนี้เราก็เป็นวันหยุดเนาะเราพาครอบครัวมาเที่ยวครับเดินจนปวดขาหมดแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหาเดินซื้อของกินก่อน
กินโคมัน น่ารัก
ช็อกโกแลตอ่ะ
ช็อกโกแลตนะ
เออ
เอาคนดิบช็อกโกแลตนะ
นั่นแหละ
แม่หนูจะเอาช็อกโกแลตของพ่อ เอาขาวเลย เอาขา
ไปเดี๋ยวเราแวะซื้อไอติมก่อนครับตอนเราที่กลับเนาะ กินอะไรเย็นๆครับ ว้าว เนี่ย
ไม่ได้แล้ว
เรารอก่อนรอก่อน
ทำได้เลยก็บอกอยู่
ไป นี่ครับผม ช็อกโกแลตครับ น่ากินไหมครับ ไป
เรารถไหมล่ะ
เดี๋ยวเราอยู่รถเอง ไปเดี๋ยวเราก็ไปนั่งกินไอติมอยู่บนรถดีกว่าเนาะ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพอเลาะ channel ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายกลับบ้านแล้ว